ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้คุมเข้มตามแนวชายแดนนะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ก็ได้มีการคุมเข้มเฝ้าระวังตามแนวชายแดนทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะเพื่อที่จะป้องกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ พันเอกสมัทชัยแปลงสายผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 เปิดเผยว่าในพื้นที่ 4 อำเภอโซนใต้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดทั้งแนวชายแดนทางบกและทางน้ำมีมาตรการคุมเข้มตามแนวชายแดนทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเฝ้าระวังการลักลอบลำเลียงยาเสพติดการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 พร้อมทั้งมีการตรึงกำลังตามแนวชายแดนการลาดตระเวนและการข่าวค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาใช้สนับสนุนการลาดตระเวนครับเฝ้าระวังตามแนวชายแดนในส่วนของกำลังพลตามแนวชายแดนก็มีการคุมเข้มเต็มกำลังเลยนะครับโดยในช่วงนี้ก็ให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน 100% ตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้เนื่องจากว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวครับแล้วก็กลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดก็มักจะใช้ช่วงวันหยุดในลักษณะนี้นะครับได้มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาตามแนวชายแดนก็สกัดกั้นการลักลอบการค้าอาวุธสงครามสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆแล้วก็ยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงผู้ที่จะลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายด้วยนะครับ